ยามเช้ายามเย็นครับถ้าน้ำขึ้น มีไหม อู้
งานรอบห้าหลังครับ
ปะโทปะโท นี่ครับโอ้โหสุดยอด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มริมโขงครับ ยามลอบคือเก่าครับ แต่น้ำเริ่มนิ่งแล้วนะครับ วันนี้ขึ้นประมาณสัก5 เซนได้ครับ5 เซน10 เซน ประมาณ10 เซนตั้งแต่เช้านะครับ เราก็จะเอาลอบไปใส่เพิ่ม ทำใหม่เรื่อยๆครับ ทำใหม่ เอาอันใหม่ไปใส่ อันเก่าก็แหละครับแต่ว่าเราเอามาซ่อมแซมใหม่ ไป ลุ้นหลังแรกกันเราจะย้ายนะครับ ย้ายไปใส่ปากท่อ พอดีเราเห็นท่ออยู่ที่หนึ่ง เก็บก่อนเจอไหนก็เอามาก่อนโอ้ยมีตะปูครับ อันตราย หาดูไม้ดูอะไรด้วยนะครับ มันตะปูเต็มเลย ปลาเหมือนจะเงียบ แต่น้ำขุ่นกว่าเดิมครับ น้ำขุ่นกว่าเดิม นิดหน่อย มาหลังแรก ตอนเย็นนะครับช่วงเย็น ยามเช้ายามเย็นครับถ้าน้ำขึ้น มีไหม อู้ ปะโทปะโท ปลานิลล้วนๆเลยครับ ตัวกำลังสวย โอเคโอเคโอเค เอาหมดเลย ใส่ทอด <laughs> ตัวกำลังทอดเลย เทเลยครับ ชุบ โอ้ย โอเคครับหลังแรก <laughs> สวยงามเลย ที่สอง โอ้ปลาขาวเล็กครับ เอาเลยดีกว่า โอเค เก็บครับวันนี้เก็บ เก็บ เหรอ
ที่เรียนผู้ใดหนึ่ง
ฮะ
ที่ถามหนึ่งไป
เอาเมียนะชาติดิ
ชาติเด้
ชาติเปิดร้านบะหมี่อยู่ตลาดนี่ ไม่เป็น
บ่เศร้าแล้วเศร้า ที่ทำมือเหรอ จ้า กินอะไร
เออตะคริวกิน
คุณน่ะเห็นไหมปลา ก็
นี่แต่ปลาน้อย
คุณไร
หลายว่ะยังละ โอ้ย สองตัวสองตัว
คุณเนี่ย
จะย้ายหลังเนี้ย ไปใส่ปากท่อยังวะ สุดท้ายครับ โอ้สี่ตัวโอเคครับ ทำงานรอบห้าหลังกันนะครับ นี่ครับโอ้โหสุดยอด ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ไปเจอกันคลิปหน้า ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ